โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะทุกคนโอเคเราก็ได้แรงกันนะทุกคน โอเควันนี้เราก็จะมาป่วนแรงกันนะทุกคนเราได้แรง 1,300เนี่ยนะทุกคน ว่าไงทุกคนโอ้โห หาเล่นเจ็บนะไม่ฟิตโอ้โหดูทีมฝ่ายตรงข้ามทุกคน เอ็มบัปเป้101นะทุกคนมาราโดน่าตัน100นะ ดูทีมฝั่งผมนะทุกคน แล้วดูทีมฝั่งเขาดูแรงเขาการแรงผมโอ้โห คนละชั้นกันเลยนะทุกคน ฝั่งเขาอยู่บนฝั่งผมอยู่ล่างอะไรครับเนี่ย <laughs> โอเคนะทุกคนก่อนอื่นเลยนะทุกคนใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ9ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคน9ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะสำหรับใครที่ดูจบผมก็ขอขอบคุณด้วยนะทุกคนถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาแทรกหรือ มีภาพกระตุกอะไรนิดหน่อยผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคน มันก็โทรศัพท์มันก็ไม่ค่อยแรงอะไรมากนะ โอเคมาเรามาเริ่มเกมกันเลยนะทุกคนบาเยิร์นวันนี้นะทุกคนแรง 1,335หรือเปล่านะทุกคนถ้าจำไม่ผิดก็ขอโทษนะถ้าจำผิดอ่ะ โอเคมาฝั่งเราเริ่มเคลียร์ก่อนนะทุกคน โอ้ฝั่งเขานะทุกคนเห็น เสื้อแดงเหมือนกันนะโอ้ลืมเลยลืมเลยโอเค ผมก็จะบอกนะทุกคนเกมนี้ผมใจเย็นจริงๆนะทุกคนตั้งใจมาเอาแรงจริงๆนะเกมนี้แบบ ตึงอ่ะตึงอ่ะอยากเจอตึงๆแบบนี้มานานแล้วนะทุกคนผมก็อย่างที่ผมเคยบอกนะทุกคนว่าผมเป็นคนอัดคลิปครั้งเดียวแบบจบเลยนะทุกคนไม่ว่าจะแพ้หรือชนะผมจะเอาลงนะผมบอกแค่นี้โอเคมาเริ่มเกมกันเลยนะทุกคนตอนนี้ เราก็เสียบอลไปนะทุกคน เจอฝั่งเขากดเลยนะทุกคนฝั่งเขาแบบเล่นเกมแบบใจเย็นมากเลยนะ รู้จักการเล่นนะทุกคนโอ้โหเซนเตอร์แบ็คเขาก็แบบสุดยอดนะ โอเคมาแต่วันนี้เขาแทงเข้ามากลางนะทุกคนมาลาโดน่า รอบอลรอนะทุกคน แต่ขึ้นมาจังหวะนี้เอ็มบัปเป้จะหลุดไหม จะได้จบไหมโอเคมาเราได้บังได้นะทุกคน ผมจะใจเย็นนะโอ้เฮ้ยหลุด จังหวะนี้ว่าไงโอเค ยังกันได้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มานะทุกคนโอ้โหคลิปนี้แบบเอาจริงอ่ะ อยากโดนตบมานานแล้วนะทุกคนโอเคจังหวะนี้ว่าไงลูมินิเก้ใครจะเร็วกว่ากันก็ขอแทงเข้ามาหน่อยโอ้โห เขาไม่เร็วแต่เขาบังได้นะทุกคนเขาตัวใหญ่นะ <laughs> รุ่นน้องเบียดรุ่นพี่นะทุกคนโอ้โหเกินอ่ะโอเคมาปั่นโค้งๆเลยนะทุกคนว่าไงโอ้โห ชนเสาเหลี่ยมนอกนะทุกคนถ้าเหลี่ยมในนี่ก็บอกเลยว่า เรียบร้อยนะ เพราะมันข้ามไปแล้วนะทุกคน โอ้จังหวะนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนโอเคมาฝั่งเขาก็เปิดมาเราก็ดักได้นะทุกคนค่อยๆเคาะค่อยๆอ่านเกมเข้าไปนะทุกคนนัดนี้ตึงมากเลยนะ โอเควางนี้ย้อนหลังไปหน่อยนะทุกคนมาลาโดน่าแทงมาโอเคดักได้นะครับจากวิเอล่านะ ค่อยๆเคาะนะทุกคนผมจะใจเย็นนะทุกคนนัดนี้แบบ ถึงมันจะเล่นแบบไม่เข้ากับแผนนะทุกคนเพราะแผนนี้มันต้องชิ่งวันทูหน่อยนะแต่ผมจะมาเล่นแบบ ใจเย็นนะทุกคนค่อยๆคลองเกมนะ โอเคมาล้ำหน้านะทุกคนเอ็มเป้นะคิเลียนเอ็มบัปเป้นะทุกคน ใจหาแวบเลยนะ โหแบบคลิปนี้ไม่ติดเล่นนะทุกคนคลิปนี้เอาจริงหน่อยนะ เจอแรง1,300สูงคนใจเย็นแบบนี้ต้อง ฝึกฝีมือตัวเองหน่อยนะทุกคนค่อยๆพัฒนาไปนะทุกคนผมก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะใครท้าผมมาผมก็ไม่ค่อยรับคำท้าหรอกนะทุกคน เพราะผมมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ โอเคมา เราก็ได้นะทุกคนจะให้เมสซี่ปั่นนะทุกคน จังหวะนี้ว่าไงโอ้โห ไม่เข้าเหลี่ยมนะ โอเคขอคนละ9ขอคนละ1ไลค์นะทุกคนให้ได้9ไลค์นะ โอเคค่อยๆไต่ไปทีละนิดนะทุกคนจาก0นะ แล้วค่อยๆไต่กันไปนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคน มา โอเคค่อยๆตั้งเกมกันใหม่นะผมจะไม่ใจร้อนนะทุกคน มา เขียเริ่มเล่นกันใหม่นะ พอสโคจังหวะนี้เบิ้ลมา แทงไป เอ็มบัปเป้รอไม่มีคนวิ่งนะทุกคนโอเคเมสซี่เมสซี่ช้าไปนะทุกคนโดนฉกไปแบบง่ายๆเลยนะ โอเคถอยนะทุกคนทุกคนจะสังเกตนะทุกคนว่าผมจะไม่เข้าบอลโพดนะเพราะอะไรทุกคนผม นั้นนี่ของจริงนะถ้าเราเข้าบอลทุยเข้าบอลโพดนิดหน่อยนะทุกคน เจอแทงทะลุช่องง่ายๆเลยนะนิ่มๆเลยนะทุกคนสำหรับแรง1,300โอ้โหล้ำหน้าไปนะ สำหรับแรง1,300ขนาดนี้นะทุกคนเขาไม่ปล่อยให้เราง่ายๆนะทุกคนเขามีโอกาสมีจังหวะเขายิงเลยนะ แต่เราก็จะไม่พลาดนะทุกคนแต่ถ้าพลาดก็ จะแก้ไขนะทุกคนโอ้โหจังหวะนี้ว่าไงมันกดส่งไปแล้วนะทุกคน ไม่ได้นะโอเค ผมใจร้อนไปหน่อยนะทุกคนนัดนี้ โอเคนาทีที่45นะทุกคนครึ่งแรกก็ทดไป1นาทีนะทุกคน1บวกนะ โอเคจังหวะนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะโอเคมาหมดครึ่งแรกนะทุกคน0-0นะโอกาสครองบอลเรามากกว่านะทุกคนยิง2ครั้งนะ แต่มันยังไม่เป็นประตูนะทุกคน ฮาเล่นโอ้โห super sub ผม โอ้โห super sub ผมไปแล้วทุกคนขอ เปลี่ยนตัวหน่อยๆนะทุกคน หมดกันนะทุกคนปกติเราจะเอาฮาแลนด์ลงนะทุกคนแต่นัดนี้เจ็บนะโอเคดูทีมเขาโอ้โหเอ็มบัปเป้100นะทุกคน ย้ำว่าเอ็มบัปเป้100นะ โอ้เจอของโหดเขาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็อยากเจออ่ะอยากเจอของตึงๆอ่ะ มาดิครับมาดิอยากเจออ่ะ ตึงเกินขนาดไหนก็มาครับโอ้โหตึงจัดเสียบอลเลยนะทุกคน โอเคมาจังหวะนี้เฮ้ยเขาส่งลูมินิเก้ลงมานี่หว่าใช่ไหมทุกคน โอ้โหโกงไหมเนี่ยทุกคนลูมินิเก้โอเคจังหวะนี้แทงมาเอ็มบัปเป้นะทุกคนคีเลียนเอ็มบัปเป้ โอเคมาเรายังดักได้อยู่นะทุกคน จะไม่ปล่อย ให้มีช่องว่างนะทุกคน โอเคมา one two กันง่ายๆนะทุกคนจังหวะนี้แทงไปเอ็มบัปเป้ว่าไงโอ้โหโดนบังมิดเลยนะ โอเคมาทุกคนจะไม่เข้าบอลพวดนะ จะไม่เข้าบอลพวดนะทุกคนจังหวะไหนได้ค่อยเข้านะทุกคน ค่อยๆเคาะค่อยๆขึงเกมไปนะทุกคน อย่าใจร้อนนะเกมนี้ถ้าใจร้อนก็คือแบบเสียโง่ให้เขาเลยนะทุกคน มาค่อยๆเคาะเกมกันไปใหม่นะทุกคนผมไม่ได้เล่นแบบถ่วงเวลานะถ้าผมเล่นถ่วงเวลาจริงๆผมเอ้ยโอ้โหโดนปั๊มจากวีเอล่านะทุกคนถ้าผมเล่นถ่วงเวลาจริงๆผม เล่นอยู่กับฐานแล้วนะผมไม่บุกขึ้นมาหน้าหรอกนะทุกคนอ้าวเอ้ยไม่โอ้โห ไม่เข้าไม่เข้าโอ้โหโอเคมา โอ้โหทุกคนผมกดนักเตะแล้วทุกคนแต่มันไม่แย่งให้นะทุกคนแต่ก็ดีนะทุกคนวีเอล่ายิงหลุดกรอบไปนะ มาทุกคนนาทีที่62นะทุกคน แล้วก็มาขึงเกมกันใหม่นะเคาะบอลกันใหม่นะทุกคนจังหวะนี้ว่าไง โอเคมา ทำบอลลั่นไปนะเสียบอลฟรีๆเลยทุกคน วีเอล่าอีกแล้วนะทุกคนฝั่งเขาวีเอล่าก็ถือว่าถึกเลยนะเอ็มบัปเป้เฮ้ยโอ้โหช่องว่างโอ้ลูมิเก้โอ้เรียบร้อยทุกคน โอ้โห โอ้อย่างที่ผมบอกนะทุกคนพลาดนิดหน่อยอ่ะโดนเลยนะ พลาดนิดพลาดหน่อยโดนเมื่อกี้มีช่องว่างครั้งเดียวเองนะทุกคนโดนจิ้มทะลุไปแล้วอ้าวมาอีกแล้วโอ้โหเหวอเหวอ เหวอนะทุกคนโอ้ ยิงโอ้ย ดีนะทุกคน เขายิงหลุดกรอบไปนะ โอ้โหโดน 1-0 แล้วทุกคนนาทีที่68 69แล้วนะ ขอตามหน่อยแล้วกันนะทุกคนตึงๆขนาดไหนก็อยากเจอนะทุกคนแรง1,300นะขอลองประสบการณ์หน่อยนะทุกคน เกิดมาทักทีมันต้องลองสักครั้งนะโอเคจังหวะนี้แทงมาเอาไงยิงนิ่มๆโอ้โห อุ้ย ไม่เข้าได้ไง โอ้โหไม่เข้าได้ไงทุกคน เสียดายมากทุกคนโอ้โหจังหวะ เมื่อกี้ ยิงออกมันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่า ตรงไหนอ่ะทุกคนผมอยากรู้ จังหวะแบบขนาดนี้ โอ้โหพลาดได้ไงทุกคน หมดกำลังใจเลย <laughs> หมดกำลังใจเลยนะทุกคนโอ้โหโอเคโอ้โหเอ็มบัปเป้เราผ่านง่ายๆเลยนะ มาดิโอ้โหจิ้มมาจังหวะนี้โอเคสไลด์ออกก่อนเลยนะทุกคน ขอเล่นชัวร์ๆหน่อยนะทุกคนเจอแรงตึงๆอ่ะผมไม่อยากเล่นอะไรที่มันเสี่ยงนะทุกคน อย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งนะทุกคน ถ้าเรามีช่องว่างปล่อยให้เขายิงนี่คือเขาจบเลยนะเฮ้ยจังหวะนี้ว่าไงโอเคมาอย่างเซฟได้อยู่นะทุกคนโอ้ยโดนโถมอย่างเดียวเลยนะ มาอิเนต้านะทุกคน วิเอล่า โอเคเอ็มบัปเป้ มา แทงจังหวะนี้เอ็มบัปเป้วิ่งหน่อยแล้วกันโอเคมาหลุดจังหวะนี้ว่าไงขอปั่นนิ่มๆโอเค มาทุกคนกำลังใจมาแล้วทุกคนหนึ่งลูกแล้วนะมา โอ้โหอย่างที่ผมบอกต้องใจเย็นนะทุกคนเกมนี้ใจร้อนนี่เสียโง่เลยนะทุกคนมานาทีที่87นะทุกคน1-1นะโอเคกำลังใจมาแล้วนะทุกคนเอ็มบัปเป้โอเคมาค่อยๆเล่นนะทุกคนเอ็มบัปเป้เคาะมาจังหวะนี้ ว่าไง ไม่ทันนะทุกคนทด2 นาทีนะทุกคน โอ้โหโอเคมาทุกคนก็น่าจะหมดแล้วนะทุกคน ก็น่าจะเสมอนะทุกคนจบด้วยสกอร์นี้หรือเปล่านะทุกคน มาโอเคโอเคฮะจบที่1-1นะทุกคน โอเคเกมโดยรวมเป็นยังไงนะทุกคนเรามาดูกันนะ เกมโดยรวม บอกเลยว่าตึงนะทุกคน อะไรครับเนี่ยจอดำโอเคมาเราโอ้โหโอกาสยิงน้อยกว่านะทุกคนแต่ครองบอลมากกว่านะ ก็ถือว่า ฝั่งเขาโหดจริงอ่ะทุกคนโอเค ก็น่าจะจบแล้วนะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ